การปลูกผักไม่ใช่แค่รดน้ำพรวนดินแล้วจบ ต้องมีการดูแลเตรียมแปลงปลูก เพิ่มเติมผักอื่นๆ เพราะว่าผักสวนครัวเป็นพืชล้มลุก อยู่กับเราได้ไม่นาน ก็คือจะคอยดูและก็พรวนดิน ปลูกต้นใหม่ทดแทนเพิ่มเติมเสมอ ควรมีการเพาะพันธุ์ขยายพันธุ์พืช ด้วยตัวเอง เพราะว่าการเพาะพันธุ์ขยายพันธุ์พืชด้วยตัวเอง คือ หนึ่ง ลดต้นทุน สอง ไม่ต้องซื้อหาต้นพันธุ์จากที่อื่นมา ก็คือพูดง่ายๆว่าประหยัดแล้วก็ไม่ต้องมีต้นทุนในการการปลูก เพราะว่าเราดูแลจากพืชในสวนของตัวเอง แล้วก็เอามาขยายเป็นต้นพันธุ์ต่างๆ และต้องมีการดูแลดินให้เหมาะสมกับผักแต่ละประเภท อย่างเช่นดินปลูกที่เป็นการอนุบาลผัก ต้องใช้ดินเก่าๆเนี่ย คือเราก็จะหาได้ ดินเก่าๆที่เราพูดก็คือจะเอามาจากกระถางที่เราอนุบาลไว้ คือเป็นดินที่เราเขาเรียกผสมไว้ แล้วก็เก็บไว้ในกระถาง ถ้าเรานำดินใหม่จากถุงที่เราซื้อมา แบบนั้นคือ อ่า ต้นผักที่อนุบาลจะไม่โต เพราะว่าเวลาดินใหม่นี่จะมีกรดด่างและความเค็มมากเกินไป แต่ถ้าเป็นดินเก่าที่นำมาจากกระถางต้นเดิมๆที่เราเคยปลูก ดินพวกนี้คือจะปรับแต่งให้เหมาะสมกับธรรมชาติแล้ว และการดูแลเรื่องระบบบำบัดน้ำเนี่ย ก็คือจะต้องให้มีน้ำไหลเวียนภายในสวน ไม่ใช่น้ำไหลเวียนสิ น้ำซึมในสวนก็คือเช่นเราเอา อ่า เขาเรียกขวด ขวดพลาสติกต่างๆนี่มาใส่ไว้ แล้วก็ ก็จะขังน้ำไว้อย่างนี้ ก็คือในหนึ่งวัน สองวัน สามวัน ถ้าเราไม่ได้รดน้ำ แต่เราใช้ระบบน้ำแบบนี้ ก็คือใช้เวลาแค่เพียงนิดเดียว ไม่ต้องมายืนรดน้ำอะไรอย่างเงี้ย คือกรอกใส่ไว้ ก็จะช่วยประหยัดเรื่องเวลาในการดูแลต้นไม้ได้มากขึ้น เนี่ย แล้วก็จะทำให้ดินปกติดินต้นไม้บางต้นเนี่ย คือเราปลูกมาหลายปี ดินข้างล่างจะจับปึกแล้วก็เป็นดาน คือเราไม่สามารถพรวนได้ เพราะว่าต้น ต้นเก่าเนี่ยเขารากจะเยอะมากแล้ว แล้วเราก็พรวนดินไม่ได้ เพราะกลัวจะไปโดนรากต้นไม้ขาด แต่ระบบน้ำแบบนี้จะทำให้รากเดินได้ปกติ และมีน้ำเลี้ยงในกระถางของผักต่างๆ ได้ดีเสมอ อย่างเช่นตะไคร้เนี่ย นี่เราใช้ระบบบำบัด ซึ่งนู่นเลย ปลูกติดกับเนี่ยรากเขาจะออกประมาณนี้ รากจะเดินประมาณนี้ แล้วเราก็ปลูกติดกับร่องน้ำ คือตะไคร้จะใช้น้ำจำนวนมาก พอเราปลูกติดกับร่องน้ำปุ๊บ ก็คือได้ผลทันที ในพูดง่ายๆเลยว่าเป็นเดือนเราทิ้งไว้ตะไคร้ต้นกอเนี้ยก็จะไม่ตาย เพราะว่านู่นน่ะได้น้ำจากร่องน้ำธรรมชาติจริงๆ และนี่คือศัตรูทางธรรมชาติที่เราเจอเป็นหลักๆเลยนะ แต่ตัวหอยพวกนี้จะไม่กินผักทุกชนิดนะ สิ่งหนึ่งที่เราปลูกแล้วไม่ประสบความสำเร็จในสวนก็คือ ผักชีฝรั่งหรือทางอีสานเขาเรียกว่าหอมเป คือผักชีฝรั่งที่เราปลูกปุ๊บลงทุนไปปุ๊บก็จะเกิดปัญหาคือมีหอยทากหอยอะไรเนี่ยมากัดจนแบบต้นเนี่ยโกนแบบไม่เหลือเลย แล้วในที่สุดต้นก็ตาย ก็คือปลูกกี่ครั้งก็เป็นแบบนั้นนะ ณ ปัจจุบันในสวนก็จะไม่มีผักชีฝรั่ง มีผักเดียวที่ว่าปลูกแล้วไม่ประสบความสำเร็จ และไม่มีการแก้ไขด้วย อย่างมะระขี้นกนี่คือเรามุมมองของเราค่อนข้างจะปลูกง่าย เพราะว่าเขาพอเขา ขึ้นต้นได้ไม่นานเขาก็จะไล่เครือมา แล้วก็ อันนี้คือเป็นการที่เราก็คือปักหลักให้แล้วนะ แต่ก็ยังรกรุงรัง เพราะว่า เอ่อพื้นดินของเราทั้งหมดเป็นปูน แล้วเราก็ปักหลักได้เฉพาะในกระถางเขา แล้วเราก็ จะไล่เครือเขาขึ้นไปข้างบนทั้งหมดก็เป็นไปไม่ได้ เพราะว่าเขามีมีเถาเครือหลายเครือมาก ก็ก็เลยต้องปล่อยๆ แต่ก็ประมาณนี้ก็คิดว่าน่าจะได้กินลูกอยู่นะ และในรอบปลูกครั้งนี้ก็ที่จะปลูกแล้วไม่ประสบความสำเร็จคือขมิ้นเหลืองนะ เนี่ยปลูกใช้เวลาประมาณประมาณนึงแล้วอะน่าจะเป็นเดือน น่าจะเป็นเดือนกว่าแล้ว แต่น้องก็แบบเหี่ยว เอ่อเขาเรียกอะไรดีนะ ต้นเหลือง ต้นเหลืองใบแห้งใบ หรือว่าผักชนิดนี้ชอบอ่า ชอบในร่มไม่มีแดด อันนี้เราก็ไม่แน่ใจนะ หรืออย่างอย่างตรงเนี้ยเราเอามาวางไว้ไม่โดนแดดนะ แต่น้องก็งามดี แต่พอจุดนี้เราวางไว้เป็นสองจุดนะ จุดนี้โดนแดดใบก็แห้ง แห้งตายแบบนี้หมดเลย เนี่ย แต่ต้นไม่ตายนะ แต่ใบแห้งตาย ก็คือการปลูกผักใช่ว่าปลูกแล้วจบนะ ต้องเรียนรู้สัมผัสและดูแลอย่างใกล้ชิด ก็คือว่าต้องค่อยๆศึกษาไปทีละผักทีละผักนะ ไม่ใช่ปลูกปุ๊บจบปั๊บ อย่างกะเพราเนี่ย กะเพรานี่เราปลูกเมื่อประมาณสี่ปีแล้วนะ แต่คือไม่ได้ปลูกจำนวนเยอะแยะมากมาย แต่คือเราเราจบกับกะเพรา คือพอปลูกปุ๊บอนุบาลโตปุ๊บ ตัดเนี่ยจะตัดยอดยอดสุดท้ายยอดที่มี ยอดที่มีดอกเนี่ย ยอดที่มีดอก เราก็จะตัดทิ้งเสมอเลย อันนี้คือเป็นการอนุบาลต้นกะเพราให้เติบโตและอยู่กับเราแตกพุ่มใหญ่ และอยู่กับเราเก็บกินได้นาน โดยที่ต้นไม่แก่ไม่โทรมเร็ว แบบนี้คือบอกบอกว่าดีที่สุดแล้ว แต่เราไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะ คือใส่ปุ๋ยคอกช่วงต้นทางที่เราปลูกครั้งแรก แล้วก็สารปรับปรุงดินแค่นั้น นอกนั้นก็ปล่อยเป็นธรรมชาติ รดน้ำพรวนดินถอนหญ้าแค่นั้นเลย ส่วนผักบุ้งเนี่ย หลักๆคือชอบน้ำ ไม่เน้นไม่เน้นพรวนดินใดๆทั้งสิ้น ก็คือรดน้ำให้ถึง ถ้ารดน้ำไม่ถึงใบก็จะเหลืองประมาณนี้ แล้วก็ไม่งาม แต่ถ้ารดน้ำถึง ถึงเขามีแมลงกินแบบนี้ แมลงกัดกินแบบนี้ แต่พอน้ำถึงปุ๊บเขาก็จะแตกยอดได้ได้ดีมากๆ ส่วนต้นผักที่ดูแลง่ายสุดก็คือจะเป็นต้นต้นข่านะ ดูแลง่ายสุด ปลูกแบบไหนในร่ม ที่มีแสง น้ำน้อยน้ำมาก ผักต้นข่านี่ก็คือจะเจริญเติบโตได้ดี และนี่ก็อีกต้นหนึ่งเจริญเติบโตได้ดี ชอบน้ำนะ ชนิดนี้ชอบน้ำแต่ต้นโทรมเร็วและการดูแลรักษาต้น ต้นนี้เรายังไม่ได้ศึกษาอย่างชัดเจน ขนาดชื่อต้นอะไรเรายังจำไม่ค่อยได้เลยนะ แต่รู้ว่าเอาไว้ในการแกง ถ้าคนไทยบอกว่าแกงหอยแกงเนื้อประมาณนี้ แล้วก็นี่ต้นกุ้ยช่าย ต้นกุ้ยช่ายเนี่ยจริงๆแล้วเราไม่รู้นะว่า ถ้าปกติแล้วกะเพราเนี่ยถ้าเกิดมีดอกต้นจะแก่เร็ว แต่ถ้ากุ้ยช่ายมีดอกจะเป็นยังไงเราก็ไม่รู้ ปกติเขาปลูกปุ๊บเขาจะต้องตัด ตัดตัดต้นกินไปตลอดเพื่อให้แตกต้นใหม่และนำกอที่มีอยู่เอาไปขยายใส่กระถางอื่นเพื่อให้มีกุ้ยช่ายหลายๆกระถางเลย แต่รอบนี้คือไม่ว่างจริงๆเลยไม่มีโอกาสได้มาขยาย และวันนี้เราก็นำเสนอประมาณนี้เนาะแล้ววันหน้าก็จะมาพาชมสวนใหม่ เพราะว่าในแต่ละวันแต่ละวันถ้าคือถ้าแล้งก็อีกประมาณหนึ่งถ้าฝนก็อีกประมาณหนึ่งถ้าหน้าหนาวก็อีกประมาณหนึ่งเขาเรียกว่า <coughs> ธรรมชาติเอาต้นไม้ก็จะปรับความสมบูรณ์สมดุลตามธรรมชาติของแต่ละฤดูกาล คลิปนี้เราก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ บ๊ายบาย คลิปหน้าเจอกันใหม่